เอาเป็นสรุปเข้าไปห้องส่วนตัวที่บ้านแล้วแวะมาฟิตกันได้นะเผื่อจะชอบออกกำลังกาย
พวกเราออกไป
งั้นก็เหลือแค่เจ้ากับข้าแล้วสินะ
ไม่เหลือเจ้าคนเดียว
เหลืออีกนัดเดียว พี่ครับ
พ่นไฟดิทีโบน
แล้ว
พ่นไฟทำไงพ่นไฟดิ
กลับเข้าไปนอนที่ได้แล้วไอ้เจ้าไส้กรอกอีสาน
พ่นไฟดิลูก
ยังมีโอกาสให้แก่ตัวเอง
ไหนมังกรพ่นไฟไงนะทำดิ
จำไว้ว่ามันเดียว อย่างเดียว ฆ่าศัตรูให้ได้
พรุ่งนี้พ่อเอาไปคืนนะได้เปล่า ไม่ให้ดูแล้วพรุ่งนี้ ได้ไหม
แล้วทำไมเจ้าไม่ทำ
หืม
เข้าใจไหม
เข้าใจไหมพรุ่งนี้ไม่ให้ดูไม่ให้ดูแล้ว ปิดเลย
อ้าว อ้าว
ดูไหม ดูพยักหน้างึกๆก่อน ตบมือด้วย ชัยโยด้วยชัยโยพ่นไฟไงพ่นไฟให้ดูก่อนมังกรอ่ะ แค่นี้เลยพ่นไฟไงมังกรอ่ะ วู้ อ้าวตบมือดีมาแล้วตบมือหน่อย
หอมพ่อยังพ่อเปิดให้อ่ะ หอมพ่อยังพ่อเปิดให้
หอมพ่อกันดิไม่หอมปิดนะ
อ้าว
ปิดแล้วเว้ยไม่หอม
อ้าวพอปิดแล้ว หอมพ่อก่อนเดี๋ยวพ่อเปิดให้เร็ว
หอมก่อน
จุ๊บจุ๊บ ชอบจริงนะเนี่ย บอกนะอินไป
บ้าชะมัดเลยเรา
ยืมก่อน
ยืมหรือยึด
โอ้ทีแรกตกใจกลัวนะดูไปหลายวันแล้วทุกวันทุกวัน ตรงเนี้ยตกใจทุกทีอะ ไปขึ้นขึ้นไปนอนดูเป็นที่นอนไปลูกไป
ไปนอนดูไปลูกไป
ง่วงจะได้หลับเลยไป พ่อเคลียร์หน่อยโหลุกเหลือเกิน ไปไปไปลูกไป ไป นอนแล้วจะเห็นไหมเนี่ย
ทำไม